นิวบาลานซ์จัดงานแกรนด์โอเพนนิ่งฉลองเปิดตัวแฟลกชิปสโตร์แห่งแรกในประเทศไทยที่เซ็นทรัลเวิลด์ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิวบาลานซ์แบรนด์ผลิตภัณฑ์กีฬาระดับโลก จัดงานเฉลิมฉลองการเปิดตัวแฟลกชิปสโตร์แห่งแรกในประเทศไทย ที่เซ็นทรัลเวิลด์ศูนย์การค้าชั้นนำใจกลางกรุงเทพ โดยภายในงานเปิดตัวครั้งนี้ นิวบาลานซ์ได้มอบประสบการณ์ที่น่าจดจำเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีความหลงใหลในรองเท้าผ้าใบ และผู้ที่รักในการเล่นกีฬา พร้อมด้วยกิจกรรมน่าสนใจ และการปรากฏตัวครั้งพิเศษของศิลปินดังมากมาย ในงานยังมีอีกหลายความพิเศษโดยเฉพาะมินิคอนเสิร์ตจาก Proxie บอยแบนด์สไตล์ T-Pop ที่มีชื่อเสียงโด่งดังจากเพลงฮิตติดชาร์ตและการแสดงที่แฟนๆชื่นชอบ โดยหนุ่มๆขึ้นเวทีใส่พลังและมอบความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงานอย่างต่อเนื่อง ตลอดทั้งค่ำคืน ยิ่งไปกว่านั้น ภายในงานยังมีเพลงฮิปฮอปรีมิกซ์สุดมัน ที่จัดมาให้แบบเต็มๆ จากดีเจเฟมเติมเต็มบรรยากาศสุดสนุกสนานและกระตุ้นให้ทุกคนได้ขยับแข้งขยับขากับเพลงโปรดกันอย่างเต็มที่ค่ะ
เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะอยากให้พูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมจริงๆก็อันนี้เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกของพวกเรา Proxie กับทาง New Balance ด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่จัดขึ้นแบบยิ่งใหญ่มากๆซึ่งเราก็ไม่คิดว่าจะมีแฟนๆแล้วกันนะครับมาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะขนาดนี้ขอบคุณแฟนๆด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับที่ยังเอ็นดูพวกเรา Proxie เสมอเพราะพวกเราก็ไม่ได้พูดคุยกันก็นานพอสมควรใช่ไหมครับใช่ดีครับดีมากงานวันนี้แจ๋วมากๆครับ
เป็นยังไงบ้างมาเจอกับแฟนๆที่เขามารอตั้งนานแล้ว
อ่าเป็นไงบ้างน้องๆ
ครับก็ต้องขอบคุณ user ทุกๆคนครับที่ support เราตลอดมาครับไม่ว่าจะการที่เรามาเจอกันในตามงานอีเวนต์นะครับหรือว่า support เราในวิธีต่างๆนะครับก็ชื่นใจทุกครั้งรู้สึกว่าแบบได้เติมพลังทุกครั้งที่ได้มาเจอ user ทุกๆคนที่ support เราขนาดนี้นะครับแล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรที่แบบเป็นเกียรติมากๆที่เราได้มาอยู่ในงานที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้เป็นเปิด flagship store ของ New Balance ที่นี่ก็ต้องขอบคุณทาง New Balance เช่นกันครับ
ครับ
แต่พวกเราเป็นแบบว่าหนุ่มนักกีฬากันด้วยหรือเปล่าเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบว่าสไตล์ชุดกีฬาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือผมว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในแต่ละแบบเพราะว่าทาง
นักกีฬาครับ
New Balance เองก็จะมีรองเท้าในหลายๆรูปแบบใช่ไหมครับมีทั้งแบบเป็นกีฬาหรือว่าเป็นแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าก็จริงๆเหมาะกับทุกๆคนครับ
อ่า
ไม่งั้นถามว่าแต่ละคนเวลาเลือกรองเท้าเลือกเป็นแฟชั่นหรือว่าเน้นออกกำลังกาย
อ่าอ่าถ้าอย่างโชกุนล่ะ
อ่ะ คุณอย่าลูก
คุณชอบเลือกรองเท้าที่แบบว่าสีแบบใส่แบบ
โชกุนครับ
match match ง่ายๆครับผมไม่ว่าจะเป็นขาวหรือดำส่วนใหญ่จะเป็นสีดำมากกว่าอย่างวันนี้คุณก็เลือกสีดำมา New Balance สีดำ
อุ๊
ขอโทษครับโท New Balance สีดำแต่ว่ามัน
อ่ะชมคุยต่อเลยลูก
match กับได้ทุกลุคครับผมรวมถึงเสื้อผ้า New Balance เองด้วยก็สามารถ mix and match อย่างวันนี้เราก็นำมา mix and match กับชุดที่พวกเรามีอยู่แล้วด้วยใช่เป็นแบบเสื้อยีนแล้วก็เสื้อยืดข้างในอย่างเงี้ยครับก็สามารถดูกันได้นะครับความเท่
ครับผม
จริง เลย
ครับอย่างอย่างโอลินก็ประมาณชมพูเลยครับชอบแบบสีพื้นๆเอาไว้แต่งตัวง่ายๆอะไรได้ทุกชุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่งตัวสบายๆครับได้ทุกแนว street ก็ได้หรือว่าจะเป็น casual ก็ได้
ครับผมของคิมจะเลือกเน้นเลือกจากแบบว่าประเภทของรองเท้ามากกว่าครับอันนี้แบบรองเท้ากีฬาอันนี้รองเท้าแบบใส่ประจำวันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของกันก็จะมีคล้ายๆของน้องๆครับก็คืออยู่ที่ว่าถ้าเป็นออกงานหรืออีเวนต์หรือว่าเดินเที่ยวเล่นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบในโซนที่เราต้องออกกำลังกายแบบเอ่อเล่นฟิตเนสหรือแม้กระทั่งวิ่งก็จะต้องเป็นอีกประเภทหนึ่งคือเหมือนเราต้องเลือกเสื้อผ้ากับรองเท้าให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำในแต่ละอันมากกว่า
ใช่
โอ้สำหรับผมก็จะเน้นเน้น เน้นเอ่อ aesthetic มากกว่าครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงหลังๆ อยากมีรองเท้าที่ใส่สบาย ก็เลย ตอนนี้อิงกับพวกรองเท้าวิ่งรองเท้านิ่มๆอะไรเงี้ยครับ
สำหรับกรมันก็ต้อง balance กันครับระหว่าง aesthetic กับความใส่สบายอะครับ สบายด้วยแล้วก็สวยด้วย ก็คือเหมือนใส่เล่นกีฬาก็ได้บางคู่แล้วก็สามารถใส่คู่นั้นอะเป็นแฟชั่นก็ได้ก็สวยเหมือนกัน
อ่ะให้ฝากแฟนๆที่สนใจเข้ามาในบูธ
ได้ครับก็ตอนนี้เป็นการเปิดบูธแล้วก็เปิด flagship store ครั้งแรกของทาง New Balance ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ นะครับใครที่สนใจเสื้อผ้ากีฬานะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งรองเท้าใดๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เป็นนักวิ่งก็ได้นะครับคนที่ออกกำลังกายหรือเป็นคนที่อยากจะมีสุขภาพที่ดีหรือว่าเดินแล้วใส่สบายผมก็แนะนำ New Balance ที่นี่เพราะว่าที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายครับทั้งเสื้อผ้าและก็รองเท้าครับผม